านโนนทรายฟองเคยถูกดัดแปลงเป็นค่ายมวยจำเป็น กระสอบซ้อมมวยอันเดียวของหมู่บ้านอันนี้ เจ้าเงาะหรือเด็กชายสมบูรณ์เวียงชัยเคยใช้หัดวิชาต่อยมวย ซึ่งช่วงนั้นเขามีอายุเพียง สิบสาม ปีเท่านั้น โดยมีครูคนแรกคือนายวิรัตสิริอ่อน อดีตครูมวยในหมู่บ้านที่รวบรวมเด็กวัยรุ่นที่ไม่ได้เรียนหนังสือให้หันมาเล่นกีฬา
เห็นมันแววของมันมันใจสู้นะ ใจสู้ว่าเป็นเป็นนักสู้นักสนพอมันไปเตะบอลอย่างเงี้ยมันจะสู้อย่างเดียวตัวใหญ่ๆจับลูกบอลเลี้ยงมามันใส่บ้างบ้างบ้างมันสู้นะเออเด็กคนนี้มันสู้เลยถามว่ามึงจะมาต่อยมวยไหมเดี๋ยวพ่อหัดให้
ด้วยแววของความเป็นนักมวยต่อยบุกแบบไม่ถอย เจ้าเงาะหัดมวยได้ไม่ถึงเดือน ครูมวยก็พาลงสนาม ในชื่อสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้า การชกครั้งแรกเขาชนะน็อกคู่ต่อสู้ในยกสาม
ให้ติ๊บมันด้วยเพราะมันนอกก็ได้นะมันก็ดีใจเอาเราติ๊บให้มันให้เด็กนะมันก็สู้ทีทีเนี่ย
เมื่อแววนักสู้ใจถึงฉายชัด จากมวยวัดเขาถูกส่งเข้ากรุงเทพ และเริ่มชกจนเป็นดาวรุ่งจากเจ้าเงาะกลายเป็นซาไกจ็อกกี้ยิม และกลายเป็นความหวังหนึ่งเดียวของครอบครัว บ้านหลังนี้ยังสร้างไม่เสร็จ ความฝันเดียวของเจ้าเงาะคือจะต่อยมวยหาเงินมาสร้างบ้านและหาเลี้ยงพ่อกับแม่
ตัวลูกแล้วมันก็คิดนำเนาะมันก็ตื้นตันแม่นบ่ล่ะ มันก็อดบ่ได้ละแม่นบ่ล่ะ
แม่คิดไม่ถึง
อืมบ่คิดว่าลูกจะเป็นจังซี่
ว่า
ข่าวการจากไปอย่างคาดไม่ถึงของนักมวยอนาคตไกลแทบจะช็อกความรู้สึกของทุกคนในหมู่บ้าน โดยเฉพาะกับครูที่สอนเขามาตั้งแต่เล็ก ความเป็นเด็กนักเรียนมีน้ำใจและความเป็นนักกีฬาที่สู้ไม่เคยถอยของนักเรียนตัวดำยิ้มง่าย ยังคงประทับอยู่ในใจครูทุกคนในโรงเรียน
ตอนที่เขาเป็นเด็กเขาก็ทุกอย่างก็สร้างชื่อเสียงให้แก่หมู่บ้านของเราเนาะคณะโรงเรียน ครูก็ครูก็ขอให้ซาไกจง ไปสบายไปสบาย
วันนี้ตัวซาไกไม่มีโอกาสอยู่บนสังเวียนแล้ว เขากลับบ้านมาพร้อมกับนวมและเสื้อคลุมของนักสู้ ขณะที่ผู้เป็นแม่ก็ยังทำใจไม่ได้กับการจากไปอย่างกระทันหันของลูกชาย และยังคงเศร้าซึมทุกครั้งที่เห็นเจ้ากิล่อ สุนัขตัวโปรด และกระรอกที่ลูกชายหวงมาก ซึ่งวันนี้ก็ยังซึมและไม่ยอมกินอาหาร แต่ทั้งพ่อและแม่ก็ยังมีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ลูกชายซึ่งเป็นเด็กบ้านนอกเรียนหนังสือไม่เก่งยากนักที่จะมีโอกาสทำได้แบบนี้ ศาลาหลังน้อยที่ซาไกชอบนอนเล่นทุกครั้งที่กลับบ้าน จึงจะเป็นที่ระลึกสุดท้ายที่ผู้เป็นพ่อจะเก็บรักษาไว้เป็นอนุสรณ์ถึงลูกชายใจสู้ของเขา สมปรารถนานาวงศ์ข่าวสามมิติรายงาน